ไปดูในพื้นที่อำเภอภูผาม่านกันบ้างค่ะ ทหารจิตอาสารอ แปดพัน สอง นะคะ เร่งจัดเตรียมพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอำเภอภูผาม่านค่ะ หลังถูกน้ำป่านะคะ ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนหลังหลังคาเรือนค่ะ นายไกรสรกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้หน่วยงานราชการนะคะ โดยมีนายยุทธพรพิรุณสารค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหัวหน้าปภขอนแก่นค่ะ แล้วก็ทีมอำเภอภูผาม่าน ลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมบริเวณบ้านโนนเตาเหล็ก หมู่สิบค่ะ บ้านหนองแห้ว หมู่สาม ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน และบ้านนาท่าลี่ บ้านสแกเครือ จังหวัดขอนแก่นหลังพบบ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่การเกษตรของประชาชนค่ะในพื้นที่เนี่ยถูกน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งเข้าช่วยเหลือค่ะพร้อมกับมอบถุงยังชีพและจัดเตรียมพื้นที่สำหรับอพยพประชาชนไว้พักพิงชั่วคราว ด้านพันโทสงบสุรินทราชนะคะผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ะค่ายมหาศักดิพลเสพค่ะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นได้สั่งการให้นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนนำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบลงพื้นที่อำเภอภูผาม่านค่ะช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงพร้อมกับเตรียมอพยพชาวบ้านนะคะหากเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลันค่ะ
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเปิดเผยว่าหลังจากร่องมรสุมที่ได้พาดผ่านทำให้ปริมาณฝนตกลงมาในพื้นที่ป่าบนอุทยานแห่งชาติภูผาม่านตลอดทั้งคืน แม้จะตกไม่หนักมากนะครับแต่ก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินอิ่มน้ำและไหลลงสู่คลองสาขาลำน้ำเชิญทำให้มีน้ำเอ่อขึ้นล้นคลองและได้ไหลเข้าท่วมบ้านโนนเตาเหล็กหมู่ที่สิบบ้านหนองแห้วหมู่ที่สามตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านและบ้านนาท่าลี่บ้านสแกเครือจังหวัดขอนแก่น ในส่วนของถนนสายหลักเข้าอำเภอภูผาม่านช่วงตำบลโนนค่อมขออภัยครับโนนคอมน้ำเริ่มเอ่อล้นท่วมผิวถนนบริเวณโค้งโนนคอมรถเล็กยังสามารถผ่านได้นะครับส่วนบ้านเซินเหนือเซินใต้ที่อยู่ติดกับคลองลำน้ำคลองอ่าที่อยู่ติดกับลำคลองเชิญระดับน้ำยังปกติน้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างช้าๆชาวบ้านได้มีการเร่งขนของขึ้นที่สูงเตรียมรับมือน้ำไว้แล้วนะครับถ้าเกิดฝนยังไม่หยุดตก เบื้องต้นเนี่ยทางกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบพร้อมดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทั้งช่วยชาวบ้านขนย้ายของวางกระสอบทรายกั้นน้ำเข้าบ้านและทำความสะอาดบ้านเรือนหลังน้ำลดรวมถึงเตรียมกำลังพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ